สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาแล้วครับเพจนี้ครับ กลับมาเจอกันจนได้นะครับ หลังเกมลิเวอร์พูล บด บดบด บดบดนะครับ โดนเขาบดนะครับ ไม่ใช่ไปบดเขา แต่เอาตัวรอดมาได้นะครับ พร้อมกับผลการแข่งขันที่ดีเยี่ยม เฉือนเชลซีไป2-1ที่แอนฟิลด์เมื่อวานนี้นะครับ โอ้โห เกิดเรื่องเกิดราวมากมาย นะครับ คนดูอย่างเราแฟน หงแดงอย่างเราเนี่ย ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรนะครับ ถ้าดูลิเวอร์พูลมันต้องลุ้น ลุ้นจนนาทีสุดท้ายนะครับ ว่าจะชนะได้ไหมนะฮะ ก็ผลการแข่งขันนะครับ อย่างที่ทราบกันเฉือนเชลซีไป2-1นะครับ ยิงนำก่อน โดนตีเสมอ แล้วก็ยิงนำอีกรอบ แล้วก็ เล่นแบบรักษาผลการแข่งขันนะครับ จน ชนะมาได้ แบบหืดจับ นะครับ มันเป็นผลพวงมาจากเกมทีมชาติเลยนะครับเตะกันทีนะครับ ที่เราบอกว่าโอ้ยเราเซ็ง เราไม่มีบอลดู โอ้ลิเวอร์พูลกำลังมาสวยๆต้องหยุดเบรกทีมชาติ แต่ผู้เล่นไม่เบรกนะครับ ต้องไปเล่นให้ทีมชาติ ครับแม็กอลิสเตอร์หลุยดีอาร์ตเนี่ยครับ พวกนี้นะครับเดินทางไกลนะจากอเมริกาใต้ มาถึงยุโรปโอ้โหใช้เวลานานเป็นวัน นะครับร่างกายอ่อนเพลียอ่อนล้าแถมใครดวงซวยก็พกอาการบาดเจ็บกลับมาด้วยนะครับแต่โชคดีที่ดีอาร์ตไม่เจ็บแม็กอลิสเตอร์ อาจจะเกิดอาการป่วยเล็กน้อยนะครับแมตช์นี้นะครับอาร์เนอร์สล็อตก็เลยพักทั้งสองคนนี้เลย นะครับมีคนอื่นอีกคอนเนอร์แบดลี่นี่หายไปเลยไม่เป็นตัวสำรองนะครับเทรนต์อาร์โนนะครับก่อนแข่งก็ยังอาร์เนอร์บอกไม่ได้ซ้อมเลยด้วยซ้ำนะครับ มีอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียหรือบาดเจ็บอะไรมาเล็กๆน้อยๆนะครับก็ต้องมาลุ้นความฟิตกันวันสุดท้ายก่อนจะเริ่มการแข่งขันเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นนะครับอาร์เนอร์จำเป็นต้องปรับทีมแต่ปรับมากไม่ได้ครับ ก็กักโปแทนดีอาร์ตนะครับ โจต้ายืนเหมือนเดิมนะครับกองหน้าตัวเป้า นะครับซาร่าทางขวานะครับอยู่ข้างหลังเบอร์ 10 ก็เป็นโซบอสไลน์ นะครับขนาบกับ กองกลาง แม็กอลิสเตอร์ไม่ได้เล่นเอาเคอร์ติสโจนลงมา จูดโจนเจอหลาดเนี่ยลงมาแทนนะครับ แม็กอลิสเตอร์นะครับยืนคู่กับกราเฟนแบกเป็น double pivot เลย นะครับ แล้วก็ให้ตัวโซบอสไลน์เนี่ยไปทำเกมลุกร่วมกับแผงตัวลุกทั้งหลายเลย กองหลังก็4ตัวคุ้นเคยเหมือนเดิมนะครับ แอนดรูโรเบิร์ตสัน ฟานไดโกนาเต้นะครับแล้วก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ประตูนะครับต้องใช้เควินเคลเลอร์นะครับเพราะอาริซงยังไม่กลับมานะครับยังคงรักษาตัวอยู่นะครับการจัดตัวผู้เล่นก็ประมาณนี้นะครับเชลซีก็เหมือนกัน นะครับ ก็มาด้วย ไม่เต็มร้อยอ่ะว่าอย่างนั้นเถอะ นะครับแต่ก็ ฟอร์มเชลซีที่มาเยือนเราเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวทีเดียวนะ ฟอร์มเขาจัดจ้านยิงประตูได้นี่เป็นกอบเป็นกำเลยครับ 2-3 แมตช์ที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลเองก็ชนะแต่ชนะเบียดๆนะ ลุ้นเขาเรียกว่าลุ้นกันมาทุกแมตช์เลย นะครับก็เกมนี้ พูดถึงใครไปไม่ได้นะครับนอกจากอภิมหาซุปเปอร์ นะครับ เทพองค์ใหม่ของลิเวอร์พูลจุติแล้วครับเคอร์ติสโจนนะครับ ดูไปก็บ่นไปนะครับเคอร์ติสโจนนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็คือลงมาแทนแม็กอลิสเตอร์นะครับแต่ว่าจังหวะจะโคนอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ดูจะไม่เนียนตาเท่ากับแม็กอลิสเตอร์ไม่เข้ากับแม็กกานะครับเพราะว่าโจนเนี่ยมีสไตล์ที่ เล่นบอลมากจังหวะกว่านิดนึงอ่ะนะมันจะต้องมีแตะมีเลี้ยงมีหมุนอีกสักนิดนึงนะครับ ถึงจะปล่อยบอลได้คายบอลได้ส่งบอลได้หรือจะทำเกมลุกหรือจะเลี้ยงอ่ะ มันจะต้อง มีเขาเรียกว่ามีเทพลีลาติดตัวมันนิดหนึ่งนะครับ หลายจังหวะเลยนะครับที่มันขัดใจคนดูนะครับ จะไปก็ไม่ไป จะจ่ายก็ไม่จ่ายนะครับ ก็ แต่ว่า ลูกขยันนะครับลูก พวกเทคนิคต่างๆการ ทำความเข้าใจเกมทำตามแผนที่อาร์เนอร์ส่งมานี่ ถือว่าโจนนี่สอบผ่านนะครับ บทบาทที่แกได้รับเลยนะครับหน้าที่หลักคือเก็บโคพาเมอร์ให้ได้นะครับ โคพาเมอร์อยู่ไหนโจนก็ตามไปตรงนั้นนะครับถือว่าทำได้ดีนะครับโคพาเมอร์เนี่ยก็เงียบๆไปเลยนะครับแมตช์นี้นะครับช่วงแรกลิเวอร์พูลเนี่ย ก็ ถือว่าสูสีนะ ผัดกันลุกผัดกันรับแต่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลซะส่วนใหญ่นะช่วงแรกๆ10นาทีแรก20นาทีแรกนะครับ จะบุก แล้วก็มีโอกาสหลายๆครั้งนะครับแต่ว่าก็ยังทำไม่ได้นะครับด้วยจังหวะสุดท้ายเองเนี่ย ผมว่ามันขาดขาดเกินเหมือนเดิมในหลายๆแมตช์นะครับมันไม่ลงล็อกลงตัวและยิ่งมีเคอร์ติสโจนมาด้วยเนี่ยมันบอลมันจะ อาจจะช้าไป step หรือเร็วไป step อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ก็ โชคดี บนความงงๆนี่แหละของเคอร์ติสโจนนี่แหละวันนี้แกมากับดวงนะมากับมหาโชคมหาเทพเลยแหละนะครับซาร่าเลี้ยงตัดนะครับยิงด้วยซ้ายนะครับติดตัวเคอร์ติสโจน บอลกระเด้งเนี่ยโจนหาบอลไม่เจอแล้วหมุนอีกทีครับหมุนกลับมาทางซาร่าแล้วหมุนกลับไปเข้าหาประตูรีวายโควิลนะครับจังหวะนั้นเนี่ย ไม่รู้เห็นขาเคอร์ติสโจนเป็นลูกบอลหรือไงครับเตะเข้าไปเต็มแรงเต็มรักเลยนะครับก็ ลูกโทษลูกนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับหนีไม่พ้นนะฮะบอลถึงแม้จะยังไม่ได้อยู่ในการครอบครองของโจรแต่ว่ามันอยู่ในวิถีที่โจรสามารถเล่นได้นะครับลูกนี้ก็ เสร็จหงแดงนะครับซาร่ารับหน้าที่สังหารก็ ไม่พลาด ซาร่านี่เขาเป็นคนที่ยิงลูกโทษที่ค่อนข้างมั่นใจนะครับแล้วก็น้ำหนัก ค่อนข้างดีแต่ว่าทิศทางเนี่ยก็วัดใจประตูนะ <coughs> ยิงไม่ได้มุมมากนะครับแต่ว่าซานเชสพุ่งผิดก็ เข้าไปด้วยความเด็ดขาด นะครับนำ 1-0 ครึ่งแรกก็เล่นกัน ดีนะครับรักษาผลสกอร์ได้นะครับ เชลซีเนี่ยถึงแม้จะครอบครองเกมซะเป็นส่วนใหญ่นะแต่ก็ เขาเรียกว่าจังหวะสุดท้ายจังหวะเข้าได้ต้องเขียวจริงๆเนี่ยมันก็ยังไม่เด็ดขาดมันก็ยังไม่เฉียบคม นะครับมักจะติดผู้เล่นลิเวอร์พูลนะครับไม่ ติดโดนสกัดจังหวะสุดท้ายออกข้างก็ได้เตะมุมหรือไม่ก็ โยนล้นโยนออกกันไปเองไม่เข้าจุดนะครับก็ ถือว่าวันนี้เชลซีเข้ามาดีจริงๆนะผมว่าเนี่ย ดูมีอนาคตเลยแหละ <coughs> ทีมชุดนี้นะครับเพียงแต่ว่าต้องเติมความกลมกล่อม ความ smooth ความ smart ในการเล่นน่ะให้มันเรียบให้มันเนียนนะครับแล้วก็จังหวะที่เด็ดที่ขาดสุดท้ายนี่ต้องเด็ดขาด นะครับก็หลังจากนั้นนะครับหมดครึ่งแรกไป กลับมาครึ่งหลัง นี่ผิดสูตรเลยนะครับเพราะว่า เขาเน้นกันอยู่แล้วนะครับว่าห้ามเสียประตู5นาทีแรก ครึ่งแรก5นาทีแรกครึ่งหลังเนี่ยครับกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลมาเสียประตูเร็วนะครับ จากการแทงนะครับแล้วก็หลุดกับดักล้ำหน้านะ นิดเดียวนะครับครึ่งปลายเท้าของโกนาเต้นะครับกลับมาไม่ทันนิโคลัสแจ็กสันนะครับ ได้ไปดวลไม่ใช่ดวลเดี่ยวนะมีโกนาเต้มีฟันได้ตามมาแล้วก็มีโรเบอร์สันเข้ามาสไลด์จังหวะสุดท้ายแต่ก็ไม่ทันนะครับลูกนี้ก็เช็คกันอยู่นานเลย ครับสุดท้ายก็คือไม่ล้ำหน้าก็ เชลซีตีเสมอได้ 1-1 ตอนนั้นนะผมคิดในใจแล้วว่า แมตช์นี้เนี่ยมันน่าจะเหมือนหลายๆแมตช์ที่ผ่านมานะครับเจอกับเชลซีทีไรเนี่ยผลแพ้ชนะมันจะไม่ มันน้อยครับส่วนมากจะออกลูกเสมอจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็คิดว่าแมตช์เนี้ย ต้องเอาตัวให้รอดอย่างน้อยหนึ่ง อย่าแพ้เพราะพอโดนตีเสมอแล้วเพราะว่าเกมเชลซีเขาดีจริงๆนะครับกองกลางไกเซโดลาเวียเนี่ย เขาเรียกว่า เอาอยู่อ่ะนะครับขึ้นบอลก็ ไกเซโดเนี่ยเนียนขึ้นมากเลยนะครับจากที่ย้ายไปใหม่ๆจากไบรตันเนี่ยตอนนี้ผมว่า ลักษณะเหมือนกองเต้เลยอ่ะผมมองดูนะครับพลิกบอลปุ๊บแล้วสามารถไปข้างหน้าได้เลยนะครับแต่ว่าแกไม่ได้มีความเร็วนะแต่ว่าจังหวะที่แกฉีกพลิกและฉีกเนี่ยมันได้เปรียบคู่ต่อสู้มันจะทำให้มันด้านหน้ามันเปิดกว้างเลย ไม่มีคู่ต่อสู้ ถ้าเกิดพลิกหนีตัวประกบมาได้เนี่ยแกก็สามารถจ่ายซ้ายจ่ายขวาไปทำเกมลุกได้เลยนะครับก็ ค่อนข้างเนียนแล้วก็ราเวียเนี่ยก็ใช้ได้เลยนะครับถึงว่าตอนนั้นลิเวอร์พูลก็ยังอยากจะไปแย่งมานะก็ จังหวะเข้า tackle จังหวะไปกับบอลนะครับจังหวะจ่ายให้เพื่อนเนี่ยก็ดูมีคลาสนะครับก็ได้2ตัวเนี้ยคุมเกมเนี่ยแล้วก็อาศัยโคลพาลเมอร์ทำเกมรุกเนี่ยแต่อย่างที่ผมบอกอะ สล็อตแกวางมาให้เคอร์ติสโจนเก็บพาลเมอร์เนี่ยไม่ได้เล่นง่ายเลยนะครับบอลเนี่ยส่วนมากนะผมดูว่าครึ่งแรกจะไปออกทางซ้ายมากกว่านะครับมาดูเอเก้ อยู่ทางขวา นะครับทางซ้ายใครหนอ ซานโชนะครับจะดวลกับเทรนต์บ่อยนะครับแต่วันนี้เทรนต์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสอบผ่านเรื่องเกมรับประกบไม่ให้ผ่านง่ายๆนะครับแล้วก็ สามารถ บางครั้งนี่ก็ตัดบอลได้สวยๆด้วยนะครับก็ แต่ว่ามาเสียไอ้ตรงลูกที่กับดักล้ำหน้าเนี่ยนะครับตอนนั้นพลาดนิดเดียวจริงๆนะครับก็โดนตีเสมอไปเช็คกันอีกแล้ว นะครับ ก็ นั่นแหละมันทำให้ยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่นะครับ เปิดมาปุ๊บโดน ตีเสมอปั๊บแถมรูปเกมนะยังเป็นรองเขาอีกนะ ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับก็ต้องลุ้นนะครับแต่โชคดีที่ ได้ความมหัศจรรย์ของเคอร์ติสโจนนะครับ ซาร่ารับบอลทางซ้ายนะครับเลี้ยงตัดมานิดนึงครับโยนนะครับ กองหลังเชลซีเนี่ยคิดว่าจะโยนให้นูนเยสนะครับแต่นูนเยสอยู่ใน ช่วงที่เสาแรกแล้วก็ล้ำหน้านูนเยสไม่เล่นนะครับบอลเลยไปทางเสา2เนี่ยเคอร์ติสโจนวิ่ง ตัดเข้ามานะครับในกรอบเขตโทษรับบอลด้วยซ้ายเนี่ย มีกระเด้งกระดอนเล็กน้อยนะหนีตัวเองนะครับแต่ยังเข้าไปใช้ขวาเนี่ยตวัดยิงนะครับส่วนตัวของซานเชสมาได้ในมุมแคบๆเนี่ยก็ วันนี้ต้องให้แกเป็นพระเอกแล้วกันนะครับเคอร์ติสโจนก็นั่นก็คือลูก 2-1 นะครับหลังจากนั้นเนี่ย ก็โชต้าเจ็บไปก็ต้องมีการเปลี่ยนตัวอ๋อนั่นตั้งแต่ ช่วงครึ่งแรกแล้วนะครับดาวินนูนเยสลงมากักโปนะครับเล่นไม่ค่อยออกก็ต้องเอาดีอาร์สลงมานะครับ ก็มีโอกาสยิงกรอบเขตโทษสักครั้ง2ครั้งนะครับแต่ก็ไม่เป็นประตูนะครับน้ำหนักไม่พอแล้วไม่ก็ยิงออกกันไปบ้าง นะครับเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างอึดอัดและเล่นยากมาก นะครับบอกเลย นะครับสำหรับลิเวอร์พูลก็ สุดท้ายนะก็ยันอยู่อุดอยู่นะครับเชลซีพักสนามบุกแต่ก็ไม่ได้โอกาสยิง จะและเสียวเท่าไหร่นะครับ ถือว่า ถ้าเรื่องเกมรับเนี่ยสอบผ่าน นะครับเกมลุกเนี่ยถ้าปรับสักนิดมันต้องปรับอะให้เข้ากันจนได้นะวันนี้ผมว่ามีคนที่ ต่ำกว่ามาตรฐาน คือคนอื่นผมก็โอเคนะแต่ว่าอย่างโซบอสไลน์เนี่ยผมว่า รู้สึกทำไมแก drop ไปมากเลยนะครับจากที่ย้ายมาใหม่ๆแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยรู้สึกพลังงานแกก็ยังมีนะแต่การ first touch การจับบอลการตัดสินใจจังหวะจ่ายบอลหรือทำเกมรุกหรือการไปกับบอลเนี่ยมันรู้สึก กระเด้งกระดอน ไม่ smooth ไม่เนียนเลยนะครับช่วงนี้ก็อาจจะต้องเรียกความมั่นใจสักนิดนะครับสำหรับโซโบ นะครับแต่ว่าก็ยังดีได้เคอร์ติสโจนนะครับแมตช์นี้มาเป็นพระเอกนะครับถึงแม้จะดูบางจังหวะมันขัดใจจ่ายช้าไปหน่อยจ่ายให้ซาร่าจนซาร่าล้ำหน้าแล้วก็ซาร่าจ่ายให้กักโปยิงเนี่ยถ้าลูกนั้นจ่ายไวกว่านั้นอีกนิดนะครับ ซาร่าก็ไม่ล้ำหน้าแล้วนะครับแต่ว่า มันเป็นสไตล์ของแกเนาะแล้วก็ประโยชน์ที่เห็นนั่นก็คือการ pressing การ แย่งบอลการปะทะนะครับแล้วก็ การช่วยเกมรับเนี่ยได้เยอะเลยนะครับเคอร์ติสโจนก็ ต้องไปปรับกันอีกเยอะเลยนะครับผมสำหรับผมนะผมว่ามันต้องปรับเรื่องการเข้าทำเนี่ยให้มันเนียนกว่านี้นะครับแต่ว่ามันด้วยความ balance นะครับของการ บุกการรับที่อาร์เนอร์สล็อตเขาเอามาเนี่ยเล่นไม่ใช่รวดเร็วไม่จำเป็นต้องรีบ ตะบี้ตะบันบุกนะครับ หาจังหวะจากโคลนแล้วก็อย่างวันนี้โดนเชลซีเขากดแต่ก็ค่อนข้างจะแกะ pressing มันได้ดีนะแต่ตอนหลังเนี่ยเริ่มไม่ได้แล้วก็ต้องใช้การ direct บอลนะครับส่วนเชลซีเองเนี่ย แกะบอลดีมากเลยนะผมว่า แกะ pressing แล้วก็เอามาบอล จนมีที่ว่างให้เล่นได้นะครับเชลซีขาดอย่างเดียวคือความเฉียบคมแล้วก็จังหวะสุดท้ายในการทำเกมรุกเนาะก็ กองหลังเนี่ย อาจจะยังไม่แน่นเท่าไหร่ นะครับก็โชคดีไปแล้วกันนะแมตช์นี้ได้ มหาเทพโจรนะเรียกจุดโทษ นะเกือบได้ assist ด้วย เรียกจุดโทษได้2ครั้ง assist ได้1ครั้ง assist ไม่ใช่ assist มีส่วนร่วมในเกมรุกแต่ก็ไม่ได้ประตูเพราะล้ำหน้าแล้วก็สุดท้ายมายิงนะครับปิดกล่องก็คือ ก็เรียกจุดโทษ1นะเป็นประตู แล้วก็ยิง1ก็ รับ Man of the Match ไปนะครับแมตช์นี้ก็ ถือว่าเดือดเดือดเดือดพล่านเลยนะครับเดือดไปยังโค้ชเลยนะครับอาร์เนอร์สล็อตเห็นเงียบเงียบหงิมหงิมอย่างนั้นนะฮะ แต่วันนี้ครับโดนใบเหลืองนะครับโอ้มันก็น่าโวยจริงๆอ่ะกรรมการอ่ะ มัน ยังไงอ่ะมันเป่าขัดใจหลายจังหวะเลยนะครับโอเคลูกจุดโทษแล้วก็ตัดสินใจด้วย VAR ไม่ได้ก็โอเคไม่ว่าอะไรแต่มันมีจังหวะที่ดาวินนูนเยสนะฮะใส่กับบาเดชิลเนี่ยโอเคไอ้ฟาวแล้วก็ยอมรับฟาวแต่ไอ้มันมี2ครั้งที่นูนเยสใช้การกระแทกแต่ใช้ไหล่เนี่ยแล้วมันผมว่ามันไม่ได้กระแทกข้างหลังนะมันแต่ว่ามันโอเคนูนเยสอาจจะเอียงตัวมากกว่าบาดิชิวอ่ะมันเหมือนวิ่งเข้าไปกระแทกแต่มันใช้ไหล่จริงๆนะครับแล้วก็ ไอ้ลูกสุดท้ายอ่ะที่เขาโวยกันแบบกระแทกจนบอลมันเข้าทางนูนเยส แล้วอาจจะพาไปยิงแล้วแต่กลับเป่าฟาวซึ่งลูกนั้นผมว่ามันไม่ควรฟาวเลยนะมันกระแทกด้วยไหล่ด้านข้างลำตัวเต็มๆเลยนะครับมันมีความแข็งแกร่งอะวัดความแข็งแกร่งอะโอ้โหนี่โวยกันเต็มสนามเลยนะครับข้างสนามอาร์เนอร์ก็โวยเพิ่งเห็นอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยแกเป็นอย่างนี้นะครับมีอารมณ์ร่วมมี passion ร่วมเนี่ย นะครับจนได้ใบเหลืองก็ถือว่าเป็น อีกมิติหนึ่งนะที่เราเห็นกับอาร์เนอร์นะครับส่วนในการวางแท็กติกวาง plan เนี่ยผมว่า ไปในทิศทางที่ดีที่ถูกละแต่บางครั้งมันจะขัดใจเรานิดนึงว่า ทำไมไม่เล่นเกมรุกมันๆไม่รีบไปเอาประตูที่2นะครับไม่บดไม่บี้ไม่ครองบอล มันก็ต้องทำใจนิดนึงเนาะโค้ชเขาไม่เหมือนกันแล้วก็ปรัชญาของอาร์เนอร์คือการครอบครองแล้วควบคุมแล้วก็ หา balance ให้เจอนะครับเกมรุกเกมรับ นะครับ อย่างน้อย เราถ้าเกิดเราจะเห็นสมัยก่อนนะไม่ได้เปรียบเทียบนะถ้าเราโหมเกมบุกเยอะๆเนี่ย overload คนเล่นเยอะๆเนี่ยพอโดนสวนกลับเนี่ยวิ่งกันน้ำบานเลยอันนี้นะครับเทรนด์ไม่ถูกมาเล่น invert ไม่ถูกให้ เติมเกมรุกมากนะครับ เน้นความแน่นอนนะครับแล้วก็ค่อยๆเซตบอลขึ้นไปแล้วก็ให้ทีมรุกเขาทำงานนอกจากจังหวะที่มันเป็น counter attack จริงๆต้องเติมก็เติมนะครับก็ถือว่า เขาเรียกอะไรอาหารใหม่นะอาจจะยังไม่คุ้นปากไม่ชินตาไม่ชินหูของแฟนหงเท่าไหร่แต่ผลงานมันดีนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าปรับจูนแล้วก็ ผู้เล่นเข้าใจมากขึ้นเข้าใจแท็กติกมากขึ้นแล้วก็คุ้นชินกับแท็กติกของสล็อตแล้วก็อาจจะได้ตัวใหม่ๆในอนาคตนะที่มัน support กับแท็กติกนี้ก็อาจจะทำให้ทีมเนี่ย ไปได้ดียิ่งกว่านี้นะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะหลังเกม ก็ถือว่าเป็นใจพอสมควรนะ อาร์เซนอลนะครับหลุดแพ้นะครับ2-0นะครับ โดนใบแดงนะซาลิบาเนี่ย แต่ ลิเวอร์พูลไม่ได้นะครับก็แล้วแต่แล้วกันแล้วแต่ดุลพินิจของกรรมการแล้วกันนะครับโดนโชต้าโดนทำฟาวล์เนี่ยขึ้นสนามหลุดไปแล้วแต่ก็ไม่ได้ใบแดงนะ ก็ถือว่าเข้าทางแมนซิตี้เกือบไปแล้วนะครับแข่งก่อนนะครับ นาทีสุดท้ายต่อเวลาจริงๆลูกเตะมุมลูกที่18นะครับได้ประตูจาก จอห์นสโตนแม่ไม่งั้นนะครับเราทิ้งแมนซิตี้ได้3แต้มเลยนะ ก็ถือว่าโอ้โหมันเป็น ช่องห่างที่มันกำลังน่ารักน่าลุ้นแต่อย่าไปครึ่งคิดอะไรกันมากครับเพิ่ง 7-8 แมตช์นะครับ ปัญหาบาดเจ็บเริ่มมาเยือนแล้วนะครับ โชต้าเริ่มเจ็บนะครับแม็กอลิสเตอร์ป่วย นะครับเกมหน้าไปเยือนกลางสัปดาห์ไปเยือนไลป์ซิกนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลับมานะครับ สัปดาห์หน้าเจออาร์เซนอลอีกโอ้โห หนักทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เอาใจช่วยหวังว่าอาร์เนอร์เนี่ยจะค่อยๆ rotation วางแผนให้ดี วางแผนให้ดีนะครับ สามารถผ่านช่วงวิกฤต 10 แมตช์เนี่ย 7-8 แมตช์เนี่ยไปได้ นะครับ หนักจริงๆ ช่วงนี้นะครับ ก็เอาใจช่วยเชียร์กันต่อไป นะครับผม ส่วน อริร่วมชาติ ของเรานะครับแมนยูไนเต็ดเอาพูดนิดนึงแล้วกันก็นั่งดูอยู่นะครับ เจอกับเบรนท์ฟอร์ด ถือว่า เล่นดีขึ้นเยอะนะแหมจะบอก save เทนฮากอย่างนั้นก็ได้ แต่จริงๆแล้วถือว่า เล่นดูมีทรงขึ้นนะครับ จ่ายบอลกันเร็วขึ้น มีการ passing มีการทำชิ่งกันมากขึ้นนะครับ วันนั้นนั่งดู เล่น ค่อยเนียนตาค่อยดู รูปแบบเป็นทีมหน่อยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่านะแนวรับอะ จอห์นนี่อีแวน หรือแม็กควายไม่ได้ลงนะ แต่ผมว่ากลายเป็นว่าคู่นี้เป็นคู่เซนเตอร์ที่น่าจะเป็นหลักมากกว่าความเก่าของ สองคนนี้ช่วยได้ เอา ใครอะ ลิซันโดนะครับไปยืนเป็นแบ็ค ข้างไหนผมจำไม่ได้แล้วก็เอาดาโลมาอีกข้าง ผมว่ามันดูแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ ดูเล่นกันค่อยเป็นทีมอ่ะมีการทำชิ่งมีการส่งบอลให้กันมากขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างลูกที่รัสมุสฮอยลุนได้ยิงเนี่ยก็ถือว่าเป็นการประสานงานนะจากบูโน่เนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนแกคงจะจับแล้วก็พลิกยิงเองนะครับ แต่นี่ปาดไวแล้วก็ฮอยลุนจับบอลลูกนั้นนะครับ ถือว่า ผมว่า first touch ดีมากเลยนะ จับปุ๊บไปต่อเลยยิงคลาสสิกเลยอะชิปข้ามประตูนี่ก็ถือว่า เอาใจช่วยแล้วกันนะครับ ถือว่า save เทนฮากบอกว่าเทนฮากจะคือคนที่ใช่ของแมนยูนะ ตอนนี้ผมว่ามันเริ่มสนุกขึ้นแล้วนะครับบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็ เอาใจช่วยหลายๆทีมนะ ถึงจะเป็นคู่อริกันก็โอเค ดูดีฟอร์มดีขึ้นก็จะได้ซัดกันมันๆหน่อยนะครับ แล้วก็ แช่งหลายๆทีมนะ กลุ่มหัวตารางเนี่ยเราต้องแช่งเยอะๆนะครับ เกือบสำเร็จกับแมนซิตี้นะครับ แต่อย่างน้อยเราก็ยังเป็นจ่าฝูงนะครับนำเขาอยู่1แต้ม นะครับ อีกทีมแล้วกัน พูดรวมๆนะครับ สัปดาห์นี้ ผมก็เชียร์เอเวอร์ตันอยู่ในใจนะรู้สึกฟอร์มกระเตื้องขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เอาดีใจด้วยทั้งเอเวอร์ตันทั้งทีมคนไทยเลสเตอร์ด้วยนะครับ ได้ผลการแข่งขันคือชนะ3แต้ม นะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้เดี๋ยว จะมาให้บ่อยขึ้นฟุตบอลกลับมาแล้วนะครับ ไม่ใช่2อาทิตย์มาทีอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆลืมหน้ากันไปแน่เลยเงี้ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้กับช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ Dejaball by หงซุ่มนะครับ ก็ แฟนลิเวอร์พูลครับ เข้ามาเชียร์เข้ามาชม เข้ามาฟังกันเยอะๆแล้วกันนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนแค่นี้ครับ